สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติพระเจ้าอู่ทอง พระปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา มาฟังพระราชประวัติตามจดหมายเหตุโหรระบุว่าพระเจ้าอู่ทองรามาธิบดีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 5 ปีขาล จุลศักราช 676 ตรงกับปี พ.ศ. 1857 แต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าพระเจ้าอู่ทองพระราชสมภพที่ไหนและท่านมาจากเมืองไหน โดยเอกสารทางประวัติศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ทั้งไทยและต่างประเทศต่างก็ขัดแย้งกัน โดยมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับที่มาของพระเจ้าอู่ทองสรุปได้ดังนี้ ที่มาของพระเจ้าอู่ทอง แนวความคิดที่ 1 พระเจ้าอู่ทองมาจากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแนวความคิดของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ในปัจจุบันแนวความคิดนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว เนื่องจากการสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีของอาจารย์มานิต วัลลิโพดม ที่เมืองอู่ทองแล้วพบว่าเป็นศิลปกรรมสมัยทวารวดีตอนปลาย ซึ่งอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ดังนั้นเมืองอู่ทองจะต้องร้างไปก่อนสมัยพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาราว 200 ปี ในความคิดที่ 2 พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มผู้ปกครองทางเหนือ ในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่าพระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าพรหมกุมาร มีต้นวงอยู่ที่เมืองเชียงแสน หรือแคว้นโยนกนคร ต่อมาพระเจ้าพรหมได้อพยพผู้คนมาสร้างเมืองที่เชียงราย หรือเวียงชัยปราการ ซึ่งต่อจากนั้นกษัตริย์แห่งเวียงชัยปราการที่ปกครองสืบต่อกันมาได้ถูกเมืองสุธรรมวดีลุกราน จึงได้อพยพมาอยู่แถบบริเวณเมืองไตรตรึง และได้อยู่ต่อสืบกันมาหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งถึงพระเจ้าอู่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แนวความคิดที่ 3 พระเจ้าอู่ทองเป็นชาวจีน อันนี้ก็เป็นเพียงการอ้างอิงจากพงศาวดารฉบับวันวลิต อีกทั้งก็ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุน ข้อสันนิษฐานนี้จึงไม่มีน้ำหนักมากพอเช่นกัน แนวความคิดที่ 4 พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองเพชรบุรี ที่กล่าวถึงในจดหมายเหตุของลาลูแบร์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รวมทั้งยังมีตำนานที่กล่าวอ้างอิงอยู่บ้าง โดยกล่าวว่า สมเด็จพระบรมราชาสถาปนาพระพุทธไตรรัตนนายกได้1 ปี ก็เสด็จออกผนวก พระองค์ได้ทรงสถาปนาเจ้าชายวรเชษฐ์ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ครั้นพระองค์ลาสิกขาแล้ว ก็โปรดให้เจ้าชายวรเชษฐ์ไปครองเมืองเพชรบุรี ซึ่งตำนานระบุว่าต่อมาก็คือพระเจ้าอู่ทอง แนวความคิดที่ 5 พระเจ้าอู่ทองอยู่บริเวณอยุธยานี้เดิมอยู่แล้ว ซึ่งเดิมพระองค์เป็นเจ้าเมืองอโยธยา เมื่อเกิดโรคระบาดก็ทรงย้ายผู้คนและเสด็จมาสร้างเมืองใหม่ที่บริเวณที่เป็นกรุงศรีอยุธยาในปัจจุบัน แนวความคิดที่ 6 พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองลพบุรี โดยอ้างหลักฐานทางลายลักษณ์อักษรจากชินกาลมาลีปกรณ์กล่าวถึงกษัตริย์จากเมืองอโยธยปุระเสด็จมาจากเมืองกัมโพชหรือลพบุรีในปัจจุบัน มายึดเมืองชัยนาทหรือพิษณุโลกในปัจจุบัน จากนั้นทรงตั้งขุนนางชื่อวัตเดชหรือขุนหลวงพระง่วงครองเมืองสุวรรณภูมิ และมีญาติของวัตเดชได้อภิเษกกับพระเจ้าอู่ทอง ซึ่งต่อมาพระองค์ก็ได้เสด็จกลับไปยังเมืองอโยธยปุระ แนวความคิดที่ 7 พระเจ้าอู่ทองทรงอพยพหนีการกบฏของทาสชาวเขมรจากนครวัด โดยมีหัวหน้าทาสที่ก่อการกบฏนามว่าแตงหวาน ตระซบประเอม ซึ่งพงศาวดารเขมรฉบับล่าสุด ได้อ้างว่าตระซบประเอมนี้คือบรรพบุรุษต้นกำเนิดของชาวเขมร และชินการมาลีปกรณ์แห่งล้านนาที่ได้บันทึกว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากแคว้นกัมโพชก็ตรงกันว่าแม้พระองค์จะอพยพมาอยู่อยุธยาก็ยังคงเป็นกษัตริย์ของกัมโพชหรือนครวัดดังเดิม สรุปตามหลักฐานและโบราณคดีที่มาของพระเจ้าอู่ทองในแนวความคิดที่ 4 5 และ 6 สามารถผนวกรวมกันได้ กล่าวคือเจ้าชายวรเชษฐ์ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมราชา กษัตริย์แห่งอาณาจักรละโวหรือลพบุรี ในแนวความคิดที่ 6 ต่อมาพระราชบิดาโปรดให้เจ้าชายวรเชษฐ์ไปครองเมืองเพชรบุรีตามแนวความคิดที่ 4 และหลังจากนั้นพระราชบิดาเสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าชายวรเชษฐ์ทรงกลับมาครองเมืองอโยธยาตามแนวความคิดที่ 5 จากนั้นก็ได้เกิดโรคระบาดจึงทรงย้ายมาที่เมืองอยุธยาในตำแหน่งปัจจุบัน พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในราชวงศ์อู่ทองแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงสถาปนาเมืองหลวงขึ้นในบริเวณที่หนองสโหน เมื่อจุลศักราช 712 ปีขาน โทศก วันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 5 เวลา 3 นาฬิกา 9 บาท ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 1893 พระราชปรมาภิไธย สมเด็จพระรามาธิบดี หลังจากขึ้นครองราชย์ พระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์ผู้ครองเมืองอู่ทอง แคว้นสุพรรณภูมิ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรบรมมหาจักรพรรดิศรราชาธิราช ในองค์การช่างน้ำ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบรมจักรพรรดิราธิราช ในกฎหมายลักษณะอาญาราช สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุรินทรบรมจักรพรรดิศรบวรมหาธรรมิราชาธิราช ในกฎหมายลักษณะอาญาหลวง พระราชกรณียกิจ การสงครามกับเขมร ในสมัยของพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอมหรือเขมร ซึ่งมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเสมอมา จนกระทั่งกษัตริย์ขอมสวรรคต พระราชโอรสนามว่าพระบรมลำพงได้ทรงขึ้นครองราชย์ ซึ่งพระบรมลำพงนี้ก็ได้แปรพักไม่เป็นมิตรไมตรีต่ออยุธยา พระเจ้าอู่ทองจึงทรงให้สมเด็จพระราเมศวรยกทัพไปตีเขมรหรือกัมพูชา รวมทั้งทรงให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือขุนหลวงพะงั่ว ทรงให้ยกทัพไปช่วยตีเขมรด้วย ซึ่งก็สามารถตีเมืองนครธมแตกได้ โดยพระบรมลำพงได้สวรรคตในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 จึงได้แต่งตั้งปาสัตว์พระราชโอรสของพระบรมลำพงขึ้นเป็นกษัตริย์ขอมแทนค่ะ สำหรับในด้านกฎหมาย ทรงตรากฎหมายดังนี้ พระราชบัญญัติลักษณะพยาน พระราชบัญญัติลักษณะอาญาหลวง พระราชบัญญัติลักษณะรับฟ้อง พระราชบัญญัติลักษณะลักพา พระราชบัญญัติลักษณะอาญาราช พระราชบัญญัติลักษณะโจร พระราชบัญญัติเป็ดเสร็จว่าด้วยที่ดิน พระราชบัญญัติลักษณะผัวเมีย ในด้านการศาสนา ทรงโปรดให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ สร้างในปีพ.ศ.
1876 วัดป่าแก้ว สร้างในปี พ.ศ. 1900 วัดพระราม สร้างในปี พ.ศ. 1912 การสงครามกับสุโขทัย รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยานั้น คาบเกี่ยวกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่ 1 พระยาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่สุโขทัยมิอาจต้านทานความแข็งแกร่งของอยุธยาได้ แม้ว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยจะเสด็จไปประทับที่เมืองสองแควหรือเมืองพิษณุโลกเพื่อเตรียมรับศึกอยุธยาแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายพระมหาธรรมราชาลิไทยก็ทรงคิดว่าคงจะต่อสู้กับอยุธยาไม่ได้ จึงได้เจรจาประนีประนอมยอมให้กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีคู่กับกรุงสุโขทัย และทั้งสองนครนี้ก็เป็นไมตรีต่อกันมาจนตลอดราชการของพระองค์ ด้านการค้าและสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ ในด้านสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ในช่วงสมัยที่สร้างกรุงศรีอยุธยาแรกๆนั้น ฝรั่งกับญี่ปุ่นยังไม่ได้เข้ามาค้าขาย แต่จะมีการค้าขายกับเมืองจีน แขก จาม ชวา มาลายู ตลอดจนอินเดีย เปอร์เซีย และลังกา ที่มีการค้าขายกันมานานแล้ว สำหรับการค้าขายกับจีนนั้น ราชวงศ์อู่ทองของไทยตรงกับราชวงศ์หมิงของจีน พระเจ้าหงอู่แห่งราชวงศ์หมิง เมื่อทราบว่ากรุงศรีอยุธยาตั้งเป็นอิสรภาพแล้ว ก็แต่งตั้งให้หลุยจงจุนเป็นราชทูตเข้ามาเจริญพระราชมัยตรีถึงกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทองจึงทรงแต่งตั้งให้ราชทูตออกไปเมืองจีนพร้อมกับราชทูตจีนเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนในคราวนั้นด้วย สำหรับพระมเหสีไม่ปรากฏพระนาม ทรงเป็นพระขนิษฐาในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือขุนหลวงพระง่วง สำหรับพระราชโอรส ก็คือพระราเมศวร พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทอง เสด็จสวรรคตในปีระกา พ.ศ. 1912 ทรงมีพระชนมายุได้ 55 ชันษา ตั้งแต่ปี พ.ศ.
1857 ถึง 1912 พระองค์ทรงครองราชสมบัติ 20 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 1893 ถึง 1912